สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ จะพามาชมเหรียญ10 บาท ปีพ.ศ. 2551 เป็นเหรียญที่ผลิตน้อยนะครับ ค่อนข้างจะหายากนะครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้จะพามาชม 2 แบบด้วยกันนะครับก็คือนะครับพระเศียรใหญ่ นะครับ และก็พระเศียรเล็กนะครับ เหรียญพระเศียรเล็กปีพ.ศ. 2551 นะครับ เป็นเหรียญปีสุดท้าย ของรัชกาลที่ 9 นะครับ ส่วนเหรียญพระเศียรใหญ่นะครับเป็นปีแรกนะครับของรัชกาลที่ 9 ด้านหน้าเหรียญนะครับ จะเป็นพระบรมฉาทิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร รัชกาลที่ 9 นั่นเองนะครับ ทางขวามือนะครับ จะพิมพ์คำว่ารัชกาลที่ 9 นะครับทางซ้ายมือ จะพิมพ์คำว่าภูมิพลอดุลยเดช เหรียญพระเศียรเล็กนั้นนะครับหลายๆคนก็ทราบกันดีนะครับว่าเป็นเหรียญที่ผลิตที่ประเทศไทยนะครับ ส่วนเหรียญพระเศียรใหญ่นั้นนะครับจะเป็นเหรียญที่ผลิตมาจากต่างประเทศนั่นเองนะครับ ความแตกต่างก็จะเห็นกันชัดเจนนะครับเหรียญพระเศียรเล็กนะครับ จะมีขอบ นะครับขอบตรงกลางนะครับเป็นขอบตรงกลางนะครับ และพระบรมฉาทิสลักษณ์ก็จะเล็กนั่นเองนะครับส่วน นะครับพระเศียรใหญ่นั้นนะครับ ขอบตรงกลางจะไม่มีนะครับ นะฮะจะเรียบชิดกับ เนื้อ สีขาวเนื้อครับเนื้อโปนิเกิลนั่นเองนะครับจะเรียบชิดกันเลยนะครับซึ่งแตกต่างกันกับเหรียญที่ผลิตที่ประเทศไทยนะครับ จะเป็นขอบสูงขึ้นมานะครับ ลักษณะของเหรียญนะครับ จะเป็นเหรียญ คิวโปนิเกิลนะครับ ขอบนอกเป็นคิวโปนิเกิลนะครับตรงกลางเป็นทองเหลืองนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังของเหรียญ ทางซ้ายมือนะครับจะพิมพ์คำว่าประเทศไทย นะครับด้านบนนะครับ จะเป็น อักษรเบลนะครับ ระบุ 10 บาท ส่วนทางขวามือนะครับจะเป็นปีพ.ศ. 2551 ด้านล่างสุดนะครับ จะเป็นตัวเลขไทยนะครับระบุ10 บาท และก็ตัวเลขอาราบิกนะครับระบุ10 บาท เช่นกัน ส่วนตรงกลางนะครับเนื้อทองเหลืองนะครับ พระปรางวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารนั่นเองนะครับ เหรียญปีพ.ศ. 2551 นะครับจะเป็นเหรียญที่หายากนะครับจะเป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะหายากนะครับผลิตน้อย นะครับ เพื่อนๆคนไหนมีก็เก็บสะสมเอาไว้นะครับเก็บสะสมเอาไว้นะครับ ราคาพุ่งแน่นอนนะครับราคาพุ่งแน่นอน เก็บสะสมเอาไว้นะครับราคาพุ่งแน่นอน ราคาประเมินนะครับ พระเศียรเล็กนะครับอยู่ที่ประมาณ70 ถึง 75 บาทนะครับ ส่วนเหรียญพระเศียรใหญ่นะครับราคาประเมินนะครับ อยู่ที่ประมาณ90 ถึง 95 บาทนะครับ ต้องเป็น UNC เท่านั้นนะครับ ส่วนเหรียญ ที่ผ่านการใช้งานนะครับเหรียญหมุนเวียนทั่วไปนะครับ ราคาก็จะลดลง ตามสภาพของเหรียญ ราคาประเมินอยู่ที่ประมาณ50 บาทนะครับ เก็บเอาไว้นะครับเพื่อนๆนะครับเราเก็บ10 บาทนะครับ มาแลก50 บาท เก็บ10 บาทนะครับเอาไว้แลก90 บาท นะครับเก็บสะสมไว้มีจำนวนมากมายนะครับมีจำนวนเยอะๆนะครับ เป็นเงินเป็นทองครับเพื่อนๆแต่สำหรับผมนะครับขอออกตัวก่อนนะครับผมไม่ได้รับซื้อนะครับเพื่อนๆนะครับผมให้ความรู้อย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับ มีข้อสงสัยอะไร ก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับยินดีให้คำปรึกษาทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยขอบคุณที่กดติดตามขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณสวัสดีครับ